ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆชาว Garena Free Fire แล้วก็ เอฟ ซี ช่องที่รักจ๋า ชาแนลทุกๆคนเลยนะครับผม วันนี้ลุงจะมาทำตามคำขอของ เอฟ ซี นะครับผมในคอมเมนต์นี้เลย ลุงครับช่วยสอนเล่นตัวละคร K หน่อยนะครับผม โอเค
Okay.
ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับน้องๆ ตัวละครที่จะเอานำไปนะครับผมนั่นก็คือ
Mind over matter.
K นะครับผมความสามารถของ K ตามนี้เลย เราจะเอาที่เวลตันเลยนะครับผม K นะครับผมจะเพิ่มเห็ดหรือว่า อี พี นะครับผมสูงสุดคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ คือเวลตันนะครับผมแล้วก็ cooldown สามวินาทีสลับโหมดนะครับผมเป็น เอช พี นะครับผม เอช พี มาจากไหน เอช พี ก็มาจาก อี พี หรือเห็ดนั่นเองนะครับผมคือเพิ่มได้ตลอดเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ เอช พี หรือว่าเห็ดสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ นะครับผม K จะสร้างที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับผมแล้วก็สามารถกินเห็ดเพิ่มหรือว่าได้จาก skill ของนาคน้อยเพิ่มจนถึง สองร้อยห้าสิบ เลยนะครับผมไม่งงนะฮะสามารถ skill สลับเป็น เอช พี หรือเลือดได้นะครับผมที่ สาม วินาที โอเค แล้วตัวละครที่เราจะเอาไปนะครับผมสำหรับการเล่นนอกหมอนะครับนั่นก็คือ Ford นะครับผมแล้วก็คาเพล่านะครับผมแล้วก็แม็กซิมนะฮะสามตัวละครนี้นะครับผมหากน้องคนไหนที่อยากขึ้นแดงหรือว่าอยากเล่นนอกวงนั่นเองนะฮะ แล้วก็สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงที่จะนำไปนั่นก็คือนาคน้อยนะครับผมความสามารถของนาคน้อยนั่นก็คือนะครับผม เวลาเราพันยาหนึ่งกล่องครับผมเราจะได้ อี พี อี พี หรือเห็ดนั่นเองนะครับผม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคตามนี้เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมฮะ โอเคครับน้องๆอยู่ในเกมกันแล้วนะฮะการเล่นนอกวงหรือว่าการเล่น K ให้มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับน้องๆเราต้องโดดให้ไกลจากเส้นเครื่องบินนะครับผมไปให้ไกลเท่าไหร่ยิ่งดีนะฮะแล้วก็ฟาร์มเอายาให้ไว้เยอะที่สุดนะครับหายาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะหาได้นะฮะฟาร์มกระสุนเนี่ยเอาไว้แค่เฉพาะปืนยิงไกลนิดๆหน่อยพอนะครับผมแล้วก็ปืนชาร์จนะครับผมยิ่งมีกาวหรือว่ามีกัญชาเยอะๆยิ่งดีนะครับน้อง
Okay.
ๆโอเคครับน้องๆตอนนี้ก็ วงแรกจะมาแล้วนะครับน้องๆเดี๋ยวลุงน้องๆดูอ่าตรง อี พี ของลุงนะหรือเห็ดนะ นี่คือเวลสูงสุดนะครับผมน้องๆสังเกตดูว่า อี พี ที่ K สร้างให้นะครับผมมีถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วเห็นไหมแล้วก็หลอดสูงสุดคือสองร้อยห้าสิบนะครับเราสามารถหากินเห็ดได้นะครับผมเพิ่มถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมเดี๋ยวดูนะฮะเวลาวงแรกมานะครับผม K นะครับผมถ้าเรายังเป็น อี พี อยู่นะครับดูวงตรงกลางตรงกลางนะ ถ้าวงตรงนี้ยังเป็น อี พี อยู่แสดงว่าความสามารถของ K จะเพิ่ม อี พี หรือเห็ดให้เรานะครับผม
Okay.
แต่จะไม่มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะอ่าต้องย้ำอย่างนี้ว่าจะไม่มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม หนึ่งวิขึ้นหนึ่งหน่วยนะครับผม สองวิก็ขึ้นสองหน่วยเหมือนกันครับผมเดี๋ยวลองดูนะฮะเดี๋ยวรอดูวงแรกบีบเนาะ อ่า K ก็จะเล่นง่ายๆแบบนี้เลยอันนี้ลุงยังเป็น อี พี อยู่นะ สังเกตว่าลุงยังเป็น อี พี อยู่นะฮะรอให้วงบีบนะฮะ ก็คือวงแรกเราวิ่งในหมอกแบบสบายๆเลยไม่ต้องพันยาเลยนะฮะ แต่ถึงแม้ว่าเราจะมีเห็ดถึงสองร้อยห้าสิบ K ก็ยังไม่เพิ่มนะแต่ถ้าต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมื่อไหร่นะฮะ วง อี พี ของ K จะเพิ่มขึ้นทันทีนะฮะน้องๆอ่าเดี๋ยวดูนะ ลุงก็เลยไม่กินเห็ดไงลุงก็เลยปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวให้ดูนะฮะว่า skill K มันโกงขนาดไหน สำหรับสายนอกหมอกหรือว่าสำหรับคนที่เล่นไม่เก่งเหมือนลุงนะฮะ สายบู๊ก็เล่นได้นะ สายบู๊ก็เล่นได้ อ่ะวงมาละมาดูกันฮะวงแรก มาแล้วมาแล้ววงแรกมาแล้ว ลุงแนะนำให้น้องๆที่เล่นนอกหมอกให้ปิดอ๋อเลือดนะฮะจะได้ไม่ลกตา อ่ะให้น้องๆสังเกตดูนะฮะตรง อี พี นะฮะน้องๆเห็นไหม มันลดแต่มันก็เด้งกลับคืนนะครับเพราะว่าสองหน่วยต่อสองวินะครับผมก็เท่ากับว่าวิละหน่วยนั่นเองนะฮะน้องๆนี่เห็นไหม คือเราไม่ต้องเสียเลือดแม้แต่หยดเดียวเลยนะฮะแล้วก็ อี พี แล้วก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับน้องๆดูสิ มันโกงมากนะครับผมสำหรับตัวละคร K นะครับอันนี้คือวงแรก ถึงเราไม่มียาเราก็อยู่ได้นะครับน้องๆนี่ถึงเราไม่มียาเราก็อยู่ได้แบบสบายๆเลย นี่คือวงแรกนะ สบายๆเลยฟาร์มแบบสบายๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมเลือดไม่ลดด้วยนะครับน้องๆ โอเคครับน้องๆตอนนี้เข้าสู่วงที่สองแล้วนะครับผมวงที่สองเข้าไปแล้วนะฮะก็จะกินอย่างละหนึ่งนะครับน้องๆกินเลือดหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็จะลดเห็ดอีกหนึ่งแล้วครับหรือว่าลด อี พี นั่นเองแต่ อี พี นะฮะ อี พี เรายังมีทางด้านของ K ช่วยอยู่ อี พี จึงไม่ลดนะครับจะลดแต่เลือดนะน้องๆดูนะ เห็นไหม ลดก็จะเลือดวิละหน่วยนะครับน้องๆ แต่ทางด้านของเห็ดหรือว่า อี พี จะไม่ลดเพราะว่า K สร้างอยู่เรายังไม่ได้กดเป็น เอช พี นะครับผม
Okay.
อ่านี่คือวงที่สองนะน้องๆต้องคำนวณให้ดีวงที่สองจะกินอย่างละหนึ่งนะครับแต่ถ้าไม่มีเห็ดหรือว่าไม่มี อี พี นะครับผมก็จะกินสองนะครับผมน้องๆอ่าในกรณีที่น้องๆไม่มี ไม่มีเลือดนะครับผมแต่เรายังมี อี พี อยู่นะครับให้น้องกด skill ตรงคำว่า อี พี ให้กลายเป็น เอช พี นะครับน้องเดี๋ยวเลือดก็จะเด้งนะครับน้องๆดูนะ ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับน้องๆโกงมาก เลือดนี่เด้งเข้าเลยครับเหมือนข้างของอโลกเลยนะดูฮะ นี่เลือดจะเด้งเข้าแบบนี้เลยนะครับ อ่าโกงไหม แบบนี้เลยนะเลือดก็จะเด้งเข้าแบบนี้เลยนะฮะ แบบนี้เลยโอเคถ้าเลือดเต็มอย่างนี้แล้วมันก็จะเด้งจนไม่จน อี พี หมดอ่ะ พอ อี พี หมดปุ๊บเลือดก็จะกินทันทีแล้วก็เปลี่ยนสลับโหมดเป็น อี พี นะครับเปลี่ยนเป็นเห็ดเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูเลือดหมดนะ อ่ะ อี พี หมดแล้วมันจะกินแล้วเห็นไหมแล้วก็กดเป็น อี พี แบบนี้นะครับผมนี่เห็นไหมก็จะเด้งตลอด ทางนี้ก็กินหนึ่งเหมือนเดิม อ่าแบบนี้นะฮะ ต่อไปอ่ะถ้าเราเจอเห็ดโกงอีกเราเจอเห็ดเรากินเห็ดอีก เห็ดเพิ่มเรายังไม่มียาเราก็กด เลือดอีกเลือดก็เด้งอีกเห็นไหมฮะ มันโกงมากๆเลยนะครับผมอ่าโกงมากๆเลยในกรณีที่ อ่าวงเข้าวงสามนะฮะเราไม่มีเลือดแล้ว ลุงกดเป็น อี พี ก่อนนะลองให้เลือดลดก่อนลุงจะพันยาให้น้องๆดูนะฮะ ลุงจะรอพันยาให้น้องๆดูว่าคาเพล่าตอนนี้ skill ฟอร์ดทำงานอยู่นะฮะ skill ฟอร์ดทำงานอยู่ช่วยในทางด้านของหมอกนะครับผมจะกินไม่เจ็บนะครับผมวงสามก็ยังไม่เจ็บนะ อยู่ได้แบบวงสามวงสี่สบายๆเจอเห็ดแล้วก็กินไปเรื่อยๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปใช้ตอนวงสามนะครับเพราะวงสามวงมันจะแรงมากๆนะฮะ อ่าวิ่งไปเรื่อยๆเลยมีกาวก็ยังไม่ต้องใช้เดี๋ยวลุงจะเอ่อทำด้านของ กด skill ให้น้องๆดูไง ตอนนี้คือยังไม่ใช้นะครับ เข้าไปใกล้ๆก่อน ตอนนี้คือยังกินอย่างละหนึ่งเหมือนเดิมนะน้องๆสังเกตดูนะฮะ กิน อี กินเห็ดหนึ่งนะครับกินเลือดหนึ่งนะครับน้องๆสังเกตดูนะฮะ ก็คือวิ่งแบบในวงแบบชิวๆได้เลยนะครับน้องๆ โอเคครับน้องๆเดี๋ยวตอนนี้เลือดลงเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผมเดี๋ยวลุงจะมาทำการกด skill กด skill เป็นเลือดนะครับเป็นอินเป็น เอช พี นะครับผมแล้วมาดูความสามารถของทางด้านของคาเพล่าแล้วก็ฟอร์ดที่ช่วยกันนะครับแล้วก็นาคน้อย สังเกตความสามารถของนาคน้อยนะครับเห็ดจะขึ้นหรือ อี พี จะขึ้นนะครับน้องๆลุงพันยาหนึ่งกล่องนะ นี่เห็นไหมครับโอ้โหเกือบร้อยนะครับผมคาเพล่าช่วยเกือบร้อยนะครับแล้วก็ทางด้านของนาคน้อยก็ช่วยเห็ดขึ้นมาเต็มเลยเห็นไหมน้องๆ ต่อไปเราก็สมมติว่าเลือดเราไม่ค่อยมีแล้ว แล้วก็กดเป็น เอช พี เพิ่มเลือดนะครับผมแบบนี้เลยนะฮะเพราะว่าเรามีเห็ดจากนาคน้อยช่วยด้วยนะครับผมพอเลือดเราลดแบบนี้นะฮะเราก็พันยาอีกนะครับน้องๆให้มันต่ำกว่าหนึ่งร้อยก็ได้นะครับผมลุงจะพันยาเดี๋ยวดูเห็ดจะขึ้นนะครับผมน้องๆ ปึ๊บพันยาหนึ่งกล่อง อ่า อี พี หรือเห็ดก็ขึ้นนะครับผม อี พี ก็มาช่วยเติมเลือดนะครับน้องๆเห็นไหม มันโกงมากๆเลยนะครับถ้ามียาสักยี่สิบกล่องนี่คือพันที่หนึ่งสบายๆเลยครับน้องๆเห็นไหม มันโกงมากๆนะครับสำหรับตัวละครเคหากใครใช้เป็นนะครับน้องๆลุงบอกเลยว่าโกงมากๆนะครับผม นี่เรามีกาวแล้วก็ดมกาวไปยังไม่ต้องเข้าวงก็ได้นะครับเนี่ยหาของก่อนก็ได้นะครับ นี่คือเข้าวงสี่แล้วน้องๆวงสองเข้าสามสามจะไปสี่แล้วนะตอนเนี้ย คือแบบโกงมาก โกงมากๆเห็นไหม อ่าตอนนี้เห็ดเราจะหมดถ้าในกรณีนี้เห็ดเราจะหมด เราก็ต้องพันยาเป็นหนึ่งกล่องเพื่อเพิ่มเห็ดจากนาคน้อย อ่า แบบนี้นะครับผมเห็นไหม นาคน้อยก็จะช่วยเลือดด้วยนะครับผม ลุงแนะนำนะครับผมวงสามถึงวงสี่ให้กดเป็น เอช พี ค้างไว้เลยนะครับน้องๆ ให้กดเป็น เอช พี ค้างไว้เลย เพราะว่าวงมันแรงนะครับผมวงแรงแล้ว เอช อี พี จาก K มันมีแค่หนึ่งนะครับผมน้องๆจะไม่สำคัญละ เราต้องหาเห็ดจากทางด้านของนาคน้อยแล้วล่ะ แบบนี้นะฮะน้องๆอ่า ยังไงเหลือห้าคนแล้วน้องๆดูสิ โกงมาก สังเกตดู อี พี จะหมดแล้วนะฮะ อี พี เราหมดปุ๊บ รอเลือดลงอีกสักหน่อยนะครับผมเพราะว่าใครไปได้จะได้ทำงานแบบเต็มที่เนาะ แบบนี้เลยนะครับน้องๆอ่ะเสร็จแล้วก็พันยาไป พันยาไป นี่นะครับผม อี พี ก็ขึ้นนะครับผม เอช พี ก็ขึ้นนะครับผม อ่า ยังไงบ้างครับน้องๆโกงไหมตัวละคร K แบบนี้เลยนี่เห็นไหม นี่ครับวงห้าแล้วครับน้องๆดูสิ โอ้โหนี่ถ้ามีลุงมียาเยอะๆนะลุงพันยาที่ที่หนึ่ง อ่าน้องสังเกตดูครับผมขึ้นทั้ง อี พี ทั้ง เอช พี นะครับผมอ่าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงด้วยนะครับเดี๋ยวลุงจะมาทำคลิปสอนนะครับผม โอ้โกงมากๆเลยตัวละคร K นะครับเนี่ยเห็นไหม อยู่ยันวงห้าน้องๆ โอ้โหดูสิถ้าลุงมียาเยอะๆนะ สบายบอกเลยบ๊ายบายจุ๊บๆ